เอาให้ดีๆก่อนนะเอาให้ดีๆ
อ้าว พี่นุคุงบอกว่าจะกินทุเรียนสัก4 ลูก กินโชว์เลยครับ
เอามาต้มไว้วางบนโต๊ะแล้วก็เอาช้างมานั่งตรงหน้าโอ้เข้ากันดีขนาด
นี่ เอากินแล้ว
เอา
พี่เติ้ลได้แล้ว
ไม่ทันนะกินใหม่ก็ได้นะ
กินไม่ดูกล้องด้วย อันนี้น่าจะเป็นไส้หมู
แต่ตัวจริงเป็นไงครับ
รอ
เนี่ย พี่อ่ะแม่มีลูกสาวมิงมิงเหรอ
มีเหรอเดี๋ยวผมช่วย search
เฮ้ยผมดูเอง
ช่วยก็ได้
หน้าตาก็ขี้เหร่กว่าแม่หน่อย
ฮะ
ร้านนี้มีนะคะ
เอ้าร้านนี้ก็มีอะครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับมากันอีกแล้วกับ EP 2 ยังไม่มีชื่อรายการเพราะว่า EP 1 ยังไม่ได้ปล่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่นุตั้งชื่อชั่วคราวไว้ให้ก่อนนะครับชื่อว่ารายการจ่ายตลาดตอนนี้ EP 2เนี่ยเราอยู่ที่กาดวัวต้นดู ใช่ป่ะ
ไม่รู้
EP แรกเนี่ยเราว่าแบบมันจืดไปนะครับคนดูเนี่ยก็สามารถช่วยคิดไอเดียได้ EP นี้นะครับเราก็เลยจะเพิ่มนะครับ3คนเนี่ยอาจจะต้องมี challenge นิดนึง
ได้ครับ
อาจจะต้องแบบว่าซื้อของตามสีนะครับที่กาดวัวต้นดูขอบคุณสมาชิก VIP นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะครับที่ Super Thanks ให้เรานะฮะเราอยู่กันเช้าเลยตลาดน่าจะมีของแปลกๆใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวขอฉลากมาจับตามสีนิดนึงนะครับผมขอจับคนแรกเลยแล้วกันในนี้มันจะมีสีอยู่ใครจับได้สีไหนก็ต้องซื้อสีนั้นผมขอ
มีงบไหมมีงบไหม
ไม่มีงบไม่มีงบ
เฮ้ยคุณจะหยิบเองจับเองได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่มีงบ
อ้าวดูได้ไงเอ้า
ไม่
โห
ไอ้แจ๊ไอ้แจ๊แจ๊มองแจ๊มองแจ๊
ดูเลยอ่ะผมจับเลย
เอาเลยเหรอ
เอาให้พี่เติ้ลกลัวไม่ได้จับ
อ้าวสุดท้ายแก
มาดูกันว่าใครได้สีอะไร
ไปพร้อมกันค่ะ
1 2 3
เฮ้ย
สีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
พี่นุคุงได้สีเหลืองพี่นุเนี่ยจะกินได้เฉพาะของสีเขียวในตลาดนี้เท่านั้นก็เยอะนะครับผักผลไม้
ตามสีเหรอ
ใช่
มีสีดำสีขาวสีแดง
ไม่นี่คือสีแดงเขียวเหลืองแดง
ไม่เอาตรงนี้
ไม่เอามีเขียวเหลืองแดง หรือจะเอาดำมาให้เลือกอ่ะเอาดำไหม
ที่โกงอ่ะเราอ่ะ
ไม่ได้
เออขี้โกง
แค่ถามเฉยๆ
ไอคนขี้โกง
พี่นุคุงสีเหลืองพี่นุสีเขียวแล้วก็พี่เติ้ลสีแดงไปตะลุยตลาดกาดวัวต้นดูครับผมไป
ครับ ตลก
มีงบไหม
ไม่มีเขาก็บอก
ถามไปแล้ว
เอ้ยทำไมผมจำไม่ได้วะ
คุณไม่ฟังเลยอ่ะ
ไป
เอาให้ดีๆก่อนนะเอาให้ดีๆ
อ้าว พี่นุคุงบอกว่าจะกินทุเรียนสัก4 ลูกเฮ้ยแต่ทุเรียนเนี่ยมันเขียวหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมกินข้างในมันไม่ได้กินเปลือก
เอ้า
อ๋อ
ข้างในหรือข้างนอกเป็นสีเราก็ได้เหรองั้นอ่ะ
อ้าวกินข้างใน
เฮ้ยเอาสีอะไรดีตกลงกันก่อนเอาสีข้างในหรือสีข้างนอก
หรือ
เพราะว่าบางทีอย่างผักเนี่ยสีเขียวเนี่ยแต่ข้างในเป็นสีขาวนะ
เอ้า แอปเปิลนี่ปอกไปเนี่ย
เป็นสีเหลืองนะ
ตายเลย
เอาสิ่งที่เห็นก่อน
เอาสีข้างนอกเอาสีข้างนอกงั้นทุเรียนเป็นสีเขียว
ถ้า
ทุเรียนที่ปอกแล้วไง
ไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อนที่ปอกแล้วอ่ะ
ไม่แต่ถ้าที่ปอกแล้วได้
ที่ปอก
ได้ที่ปอกแล้วได้
เออตะลุยตลาดตลก
เคยดูเหรอ
โอ้โหโบราณมากเลยนาน
นานนานมากเลย
ตั้งแต่กูอนุบาลอ่ะ
40-50 ปีแล้วนะ รายการเนี้ย
เหรอผมไปดูทีหลังไงเหมือน
พี่สีเหลืองนี่ไงสีเหลืองไง
ไม่เอาผมไม่กินอันเนี้ยคือผมไม่กินอันนี้ผม
ยังไง ยังเช้าอยู่นะ
ใช่ยังเช้าอยู่ผม
ไม่ ถ้าอย่างเงี้ย
อันนี้อะไร
ได้โยเกิร์ตแต่
เอา
สตรอเบอรี่
สีแดง
โยเกิร์ตเหรอ
ก็มองเห็นเป็นสีแดงอะ เอ้ากูผิดอะไรกูถามเนี่ยอะ
แต่มันมีมัน
เนี่ยอะ เนี่ย
ข้างในสีขาว
นี่สีอะไร
อันนี้ได้
เนี่ย
ได้
อยากกินเป็นน้ำมาก
เขากินได้เฉพาะสีแดงไงเอาน้ำก่อนเนาะ
นี่อันนี้นี่เออนี่
อันนี้ได้ไหมโปรดิวเซอร์นี้ได้ไหม แดงไหม
ได้
ได้
เนี่ยเออลองท้องไง
เอา
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ได้หลอดสีขาว หลอดไม่ได้
กูไม่ได้กินหลอด
ต้องยกดื่ม ฮะ
หลอดไม่ได้นะครับ
กูไม่ได้กินหลอดอ่ะ
เพราะหลอดสีขาว
A few moments later.
เอากินแล้ว
เอา
พี่เติ้ลได้แล้ว
ไม่ทานอะกินใหม่ก็ได้นะ
อ้าว
โอ้โหเป็นรายการที่พี่เติ้ลชอบ
อุ้ยไม่ กินไม่ดูกล้องด้วย
กินไม่รอกล้องด้วยอ่ะบอกเลยเฮ้ยกล้องจะกินแล้วนะ ไปดีกว่าอันนี้ก็เป็นตลาดแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะ เราดูเราอาจจะไม่ได้ซื้อทุกร้าน
เนี่ยสีเขียวอ่ะ
สีได้นะสีเหลือง
อุ้ย นี่สีเขียวสีเหลืองเลย
เออ
ขนมจีบนี่ได้ทั้งสีเขียวสีเหลืองเลย แล้วถ้าเจอแบบขาวๆอ่ะ
ขาวๆไม่ได้ไงมันไม่ใช่สีไงไม่ใช่สีเหลืองไง
นะ ไม่ได้นะ
ได้แค่มอง
ถ้า
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับ
ได้แค่มอง
ได้แค่มอง
ใช่
พี่เติ้ลผมรู้แล้วสีแดงพี่เติ้ล
อะไร
เนื้อ นี่
มันดิบอยู่
โหแดงเลย
A few moments later.
เอาพริก
มีของบังคับอย่างหนึ่งเป็นพริก
อ่าพี่ต้องกิน
ทำไมต้องมาขับ อะไรที่กูกินไม่ได้วะ
นี่ไง
มะเขือเทศก็แดงมึงเอามะเขือเทศก็ได้
เฮ้ย มีหมดเลยนะเขียวเหลืองแดงนะเนี่ย
เอ้าทับทิม
ทับทิมสีแดง
ผ่ากินเลยได้ไหม
ตัวเสือก็แดง
ต้องมีค่าผ่านะ
ฮะ มีค่าผ่าเหรอ
ผ่าลูกละ20 บาทนะ
เฮ้ยนี่ปาดเหมือนไอ้นี่เลยว่ะใน TikTok อ่ะเขาปาดเงี้ย
เออเขาผ่าอย่างอี้นั่นแหละ
โอ้
แล้วเขาผ่าอย่างอี้
เฮ้ยโอ้โห สีแดง น่ากินมาก
อีกินเม็ดได้นะ
ลองกินโอ้ยอย่างนี้เลยเดี๋ยวรอกล้องด้วย
ไม่ก็กินได้เหรอครับ
กินได้
เนี่ย
เม็ดก็กินได้
นี่อ่ะรอกล้องด้วยรอกล้องอ่ะ
เอา สีเหลืองออกสีเหลืองออก
ฮะ
กินไปเถอะ
กินไปเลย
เดี๋ยวผิดกฎเดี๋ยวผิดกฎ
โอ้ยมีการกลัวผิดกฎ โอ้โห นี่เดินมาแค่10 เมตรนะครับพี่เติ้ลกินแล้ว2 ล้าน เอาสีเหลืองนี่กรรมการบอกว่า
โอ้มันยัง เฮ้ย
สีเหลืองได้ในส่วนของฟักทอง
คือมันก็กินได้แต่มันต้องไปทำให้สุกก่อนไง
ทำให้สุกก่อน
ใช่มันถึงจะกินได้ครับได้
พรุ่งนี้ถึงจะกินได้
อ๋อต้อง
ถือสาวด้วย
พรุ่งนี้
วันศุกร์
ใช่พรุ่ง
ใช่
ถึงกินได้เป็นมุกแบบสุกนะ
นี้กินได้
อืม
แบบทำให้สุกก่อนก็เลยไปวันศุกร์อะไรเงี้ยนะ
อ๋อ เป็นมุกใช่ไหม
อ๋อ
มึงจะขยี้ทำไมกูเขิน
อันนี้เหลืองไหมครับเหลืองไหมครับ
ส้ม
เหลืองทั้งร้านเลยครับอุ้ยนี่ก็เหลืองนี่พี่นุคุงต้องจัดแล้วมั้งมีของพี่นุด้วยเป็นสีเขียวนี่เรียกขนมอะไรครับ
ต้มมัด
ข้าวต้มมัด แล้วก็อันนี้เป็นขนม
มันสับปะหลัง
มันสับปะหลัง พี่นุคุงเอาไหน
อันนี้ครับทองหยิบทองหยอด
เหลืองไหมครับถือว่าเหลืองนะเหลืองนะเหลืองอ๋อยเลย เดี๋ยวพี่นุเอา ข้าวต้มมัด เป็นสีเขียวครับ กินโชว์เลยครับ หวานเจี๊ยบ
อร่อยมาก
เดี๋ยวของพี่นุมั่ง นี่ครับทุกคนมาเจอของแปลกแล้ว แมงกวาง นะครับนี่อันนี้จุดประสงค์ของรายการเราก็พาไปดูของแปลกๆนะครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดมีของแปลกๆของโบราณที่เราแบบเคยเห็นตอนเด็ก
ๆใช่
ๆตอนพวกเราเด็กๆก็ต้องย้อนไปประมาณ40 ปีนะ
ไม่ถึงขนาด
ไหนมีซอยอยู่มีซอยอยู่ เข้าซอยไหม เข้าซอยซะหน่อย
สักสองถ้วยอิ่มเลย
ฉันปวดหัวมากนะ
อุ้ย เฮ้ยอันนี้แบบก้ามปูต้มเลย
ยังไม่ได้ต้มดิบๆนะครับผม
ดิบๆครับ
เอาไปต้มคนเดียว
เอาไปต้มแล้วก็กิน
ครับเอาไปต้มไว้วางบนโต๊ะแล้วก็เอาช้างมานั่งตรงหน้าโอ้เข่ากันดีขนาดเลยไม่ช้างก็ได้หงก็ได้ครับ
อ๋อ
โอ้กำลังถึงบางอ้อ
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังถึงบางอ้อ
แต่เมื่อคืนนึงดึกไปหน่อยน้ำตาไม่ทันครับ
นี่อย่า
นี่
อะไรครับ
เติ้ลแมงดา
เอ้า
เติ้ลแมงดา
เติ้ลแมงดา
เว้นหน่อยเว้นระยะหน่อยเว้นเฮ้ยเติ้ลเฮ้ยอันนี้แมงดานี่
เติ้ลแมงดานี่
ตัวละ25 บาท
ตัวละ25 บาทครับภาษาเหนือ25ภาษากลางว่าตัวละ25 บาทครับ
ครับ
เอาไปตามน้ำพริก
ผมอยู่เขาพระวิหารมาครับ เขาพระวิหารรู้จักก็ไอ้
เขาพระวิหารบุรีรัมย์เหรอเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ใกล้ใกล้กันนั่นนะ
นู่นน่ะศรีสะเกษ นี่ ได้กินปูฟรีครับ แซวเล่นครับโอ้ตอนนี้ตลาดเขาเริ่มเก็บแล้วเหรอครับ
สาคู
โอ้ อยากเจอของแน่นๆเนี่ยต้องมาเช้ากว่านี้
พี่นุสีเขียวผำ
อันนี้อะไร สีแดง ฮะ
มึงก็จะแดงอย่างเดียวเลยเหลืองเนี่ย
กบกระโดดก็มี
วิกบแบบเป็นๆเลยก็มี
เขียวนี่ได้
ฮะ
กินได้เลยนี่กัด
นี่
ต้องเลยเขียวก็เหลืองนี่ได้เลย
กบแบบกระโดดเลยนะครับใครอยากได้นะครับมาเช้าหน่อยตลาดต้นดูนะครับวันพฤหัส
ผม
อันนี้เป็น
หมากครับ
หมาก โอ้ แต่ว่าเขาผ่าเป็นลูกละร้อยมาแล้ว
ครับ
ปกติจะเป็นแบบลูกหมาก
ลูกหมาก
ลูกดิบลูกดิบอันนี้เขาตากแห้ง
อันนี้ที่แบบคนแก่กินหมากนี้ป่ะ
ใช่ครับ
กินแบบนี้แหละ
ลูกคง
แล้วเขาไปทำพิธีอะไรก็ได้เนี่ยเวลามีพิธีอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อไปทำพิธีของไหว้ของอะไรด้วย
ได้ด้วย
ที่เคี้ยวบ่อยๆอ่ะ
หมากเนี่ย
อันนี้
เป็นไงอ่ะส้มปล่อย
ส้มปล่อยอันนี้ส้มโอ
นี่ส้มโอ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเก่งอ่ะแล้วแป้งนี่ไว้ทำอะไรอะครับ
ค่ะ
แป้ง
ไม่ใช่แป้งค่ะหมากค่ะ
หมาก
ไอปูนขาว
ปูนที่กินกับหมาก
กินกับหมากค่ะจะมาป้ายใบพลูค่ะแล้วก็เอาหมาก
ร้านก่อสร้างก็มีขาย
ปูนนั้นมันปูนก่อสร้างคนละปูนกันอย่าปูนนั้นมากินปากพังนะ อันนี้อะไรครับเนี่ยแม่
เมี่ยงใบชาเนี่ยเอามาเป็นใบเมี่ยง
ต้องชิมอ่ะนี่สีอะไรอ่ะเขียวได้ไหม
เขียว
เขียวได้ไหมเขียวได้ไหมโอ้ย
เกลือไม่นี่
แล้วจิ้มเกลือครับจิ้มนิดๆพอนะ นี่ครับ
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวปากว่ะมันแล้วก็มีเกลือเข้าไป
ใส่ขิงนี่ด้วย
เอ้าต้องใส่แบบใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ
ม้วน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 อมเข้าไป
อร่อย
แล้วอย่างนี้ขายยังไงครับ
20 บาท
นี่20อันเล็กลงมาล่ะ
10 บาท
นะครับหรือว่าจัดมาเป็นถุงไว้อย่างนี้แล้ว
5 บาท
5 บาทซื้อไปฝากเด็กที่ออฟฟิศ <laughs> อยากกินกันเลยเนี่ยดูผมกินแล้วน้ำลายไหลเลยนะเปรี้ยวปากเลยนะโอเคเดี๋ยวเอานี่2ถุงครับ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอว
โอ้โหมันเฮ้ยเจ้าหน้าที่ อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยในขวด
ปลาจ่อม
เรียกปลาจ่อม
ค่ะ
โอ้เม็ดอะไรครับผม
เม็ดมะกอก
มันอยู่ในลูกน้ำหนามอ่ะเกาลัดเนี่ย
เกาลัดดอยอะนะ ใช่ไหม
ชิมเลยชิมเลย
ผมเสียสละให้เพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับขออนุญาต
สีเหลืองมากกว่านะ
ขออนุญาต
คุณต้องทำตามกติกาดิ
เอาให้ทีมงานเรากินดีกว่างั้นนะเอา
ไม่ได้
เหมือนอารมณ์เหมือนเกาลัด
ใช่ค่ะเหมือนเกาลัด
ใช่ไหม
มัน
คืออะไรที่เรากินไม่ได้เราก็ต้องโยนให้
โอ้เยอะเลยอ่ะ
เดินมาเหนื่อยๆครับเดี๋ยวซื้อน้ำกันซะหน่อย มีน้ำเขียวไหมน้ำสีเขียวครับ
สีเขียวมีชาเขียว
ชาเขียว
พี่นุ๊ก เฮ้ยผมติดตามอยู่
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ครับพี่
ครับอยู่แถวนี้ครับ
ครับพี่
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยกระเจี๊ยบไม่ได้นะ
แดงไหม
แดงไหมฮะ
ไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีแดง
แดงไหมครับ
อ้าว
มันสีรวมกันมันอาจจะ
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบไม่แดงแล้วจะยังไงอ่ะ
เข้ม
เจี๊ยบก็จะออก
ไม่แดงไม่ต้องถาม
แดงๆหน่อย
แดงๆหน่อยอ่ะแต่
กรรมการนี่
แต่แดงไม่มาก
แดงไม่มาก
ยังไงยังไง
มันแดงไหมผมกินได้เพราะสีแดงอ่ะ
มันดำกว่าองุ่นอีกนะเราสายตาผมอ่ะ
ไม่มันต้องดูว่าเวลามันใส่กับน้ำแข็งแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันอยู่ในที่
ใช่ครับสีมันจะจางครับ
แต่ถ้าใส่แล้วไม่จางก็ไม่ได้นะ
ถ้าไม่จางเดี๋ยวหนูกินให้
เออ
Hello, it's me.
กูไปกินน้ำอัดลมดีกว่ามั้ง
น้ำอัดลมอ๋อน้ำแดง
อันนี้เหลืองไหม
เหลืองอันนี้ก็ได้ครับเก๊กฮวย
อันนี้เหลือง
เก๊กฮวยเหลืองเลย
แล้วลำไยเหลืองไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหม
มันออก
อย่างงั้นเอาเก๊กฮวยก็ได้
น้ำตาล ถ้ามันใส่น้ำมาอย่างเงี้ยมันจะออก
นี่เห็นไหมอันนี้เหลืองเลยไหม
เหลืองต้องอย่างนี้
ลองดูอุ้ย
เฮ้ยเนี่ย
โอ้ยแด
โอ้ย
งไอ้นี่แดงเอ้ยเห็นไหม
ให้
เออมึงจะให้กูเดินคอแห้งได้ยังไง
เจี๊ยบไม่แดงก็ไม่ใช่กระเจี๊ยบสิครับ
เออ มันก็จะเป็น
นี่พี่ลูกคุงมีเป้าหมายแล้วครับ
ครับ เจอแล้วครับสีเหลือง
อุ้ยน่ากินครับ พี่ลูกคุงเอาแบบไหนอ่ะ
เอาแบบนี้แหละครับ
แล้วขายราคายังไงครับราคาเท่าไหร่ครับ
ขายยังไงครับ ราคาขีดละ45 บาทครับ
เเราลองดูไปดูตรงนี้ทอดไหม นี่เดี๋ยวอันนี้กำลังจะขึ้นแล้วครับ โอ้มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว อย่างในถุงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
100ครับผม
100เนี่ยหมดฮะน่าจะขายดีอันนี้น่าจะขายดีเลย
ขีดละบาทตัวนี้เลย บาทคอเลยฮะ
เฮ้ย บาดคอนั่นไม่ใช่เหล้าเหรอ
ถ้าเหล้า
กินเหล้ามันแค่บาดคอ
แต่ถ้าคนไม่รู้จักพอ
มันบาดใจ
มันบาดใจใช่ไหมเติ้ล
เออ
คนไม่รู้จักพอใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ชิมเลยเชิญเลย
ชิมเลยพี่ลุงชิมเลยก่อนเลยอุ้ย
นี่ครับสีเหลืองนี่นะทุกคน้สีเหลืองนะ
โอ ยไม่กิน พี่เต้นมือเข้ากล้องหน่อยดิเอ
นี่ เนี่ยสีเหลืองนะใช่ไหม
อ
อันนี้สีส้ม
สีเหลืองนี่
มันไม่ใช่สีแดงนะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู
อุ้ย อุ้ย ยังไง
ละลายในปาก อันนี้ผมเจอสีเหลืองเยอะเลย อย่างสีเหลือง
สีเหลืองก็ของมึงไงสีเหลืองอ่ะอ๋อ
Yellow
โอ้โห
อ่ะ
ไม่ทันเลยอะ
ฉีกมุกฉีก
นี่กินหัวพี่เติ้ลก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่สระผม
เฮ้ยจังหวะนี้มีจุดให้ชิมฟรีชิมก่อนเลยไหม
สีเหลือง อันนี้ชิมฟรีใช่ไหมครับ
เจ้าชิมเลยเจ้า
ชิม ชิมฟรี
ชิมได้เจ้าชิมได้ทุกอย่างเจ้า
ชิม
ชิมได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
เจ้า
เนียนๆชิมไปเนียนๆชิมไป
นี่สีแดงว่ะ
ร้านนี้ชิมอย่างเดียวเจ้า
อร่อยอร่อย
ร้านแช่อิ่มเหลืองหมดเลยครับเพราะว่าเขาแช่ก็เป็นเหลืองเลย
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ
แช่อิ่ม ไปไหนซื้อเขาก่อน มีอะไรบ้างครับเนี่ยมี
มีมะม่วง
มะม่วง
น้ำ
มีมะม่วงแบบปอกเปลือกครับ
ไม่ปอกเปลือก
ไม่ปอกเปลือก
มะกอกน้ำ
มะกอกน้ำ
พุทรา มะดันแต่มะดันนี่เปรี้ยว
แต่ผมเห็นถ้าจะเหลืองเนี่ยผมเห็นอยู่เป็นมะม่วงนะพี่งอันนี้แต่มันก็เหลืองเหลืองนะมันเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองเลยครับเนี่ยใช่ไหม
อยู่ที่น้ำตาลด้วยอยู่ที่พันธุ์มะม่วงด้วย ถ้าเป็นเหลืองขมิ้นนั้นเหลือง ไอ้แก้วขมิ้นอ่ะ
พี่นุคุงนี่ ก็มีใส่ถุงมาแล้วอ่ะ
ถุงละ20 บาท
โอ้20 บาท20 บาท
เขาบอกไปเลยว่าที่ไม่ได้ปอกเปลือกเพราะไม่ค้าน
อ๋อ ไม่ได้ไอ้ที่ไม่ปอกเปลือกเพราะว่าที่ค้านครับ ก็เดี๋ยวก่อนไปชิมอีกสักชิ้นนึง
ชิมเลยไม่เป็นไรครับผมสวนเราเองปลูกเองขายเอง
สวนปลูกเองขายเองทำเอง เอาจริงด้วย
10 กว่าไร่
อันนี้มะขาม
มะขามครับมะขามหมดแล้วครับ
อุ้ยมะขามก็เหลือง อ๋อจริงมีมะขามด้วยแต่มะขามหมดแล้ว
มีอีกชิ้นหนึ่งชิมเลยครับ อันนี้
มะขามอร่อย พี่นุกชอบมะขาม
ไม่เขินเหรอ อันนี้แอบมากินสีแดงอยู่นะ แอบมากินทับทิมสีแดงอยู่กินสีเหลืองไม่ได้นะเอาร้านอยู่ตรงไหนครับโฆษณาเลยครับ
อยู่แถวเนี้ยค่ะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋ออยู่ตรงเนี้ยนะ
ค่ะ
โอเค
ปกติก็จะนั่งตลาด
รู้เรื่อง วัดอะไรวัดอะไรตรงนี้
วัดป่าตาลค่ะ
วัดป่าตาลตลาดกาดงัวต้นดูวันพฤหัสตอนเช้านะครับโอเคครับผม พอดีเดี๋ยวช่วยแม่ขายของแป๊บนึง
เดี๋ยวนะช่วงนี้นี่ คุณแม่เยอะนะ
แม่เยอะแม่เยอะ
แม่ขายอะไรครับเนี่ย
ขายมะนาว
แม่บอกว่ามีแม่มีลูกสาวทำ YouTube ด้วยแม่
ทำ
ชื่อช่องอะไรนะ
หมิงหมิงสุนีวัน search หาเลย
หมิงหมิงเหรอ
หมิงหมิงเหรอเดี๋ยวผมช่วย search
เฮ้ยผมดูเอง
ผม
เน็ตคุณไม่ค่อยแรงหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยก็ได้
หน้าตาก็ขี้เหร่กว่าแม่หน่อย
ฮะ
ขี้เหร่กว่าแม่หน่อย
แม่หมิงหมิงนี่มีแฟนยังแม่
ยัง
ฮะ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากลูกชายไว้
ได้เพราะแม่อยากได้ลูกชายแม่ไม่มีลูกชายแม่
อุ้ย
คนเดียว
แม่ผมชอบกินผัก
แต่ผมปลูกผักเก่งนะครับ
เฮ้ย
ผมทำกับข้าวเก่งครับ
โอเคอันนี้น่ารักหน่อย
มัน
เพราะไอ้เจ้าหมิงทำกับข้าวไม่เป็น
ทำเป็นแต่ต้มปลาแม่
เฮ้ยเข้าทางเลย
เนี่ยภาพล่าสุดเมื่อคืน
อุ้ย
สุนีวัน
เนี่ยมึงหันแสงหามึงคนเดียวอ่ะ
แม่หมิงนี่อยู่เท่าไหร่
22ค่ะ23จบป.ตรี
เพิ่งจบอุ้ย
เขาเป็นครีเอทีฟทำอยู่ใน
อุ้ยเป็นครีเอทีฟ ทีมครีเอทีฟผมอยากได้คนช่วย
ทำที่บ้านเมื่อกี้พี่นุจะไล่หนูออกอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ หาเพื่อนให้ดีกว่า
แมว
ร้านนี้มีนะคะ
ก็มีลูกสาวเหรอ
เอ้าร้านนี้ก็มีอ่ะครับ
มีสิ
เอ้ามี
ลูกสาวหน้าตาอย่างเงี้ยน่ะ สวยไหม
คุณพ่อน่าจะห่วงครับ เฮ้ยอันนี้เขียวเลย อันนี้ ข้างนอกสีเขียว แต่ข้างใน สีขาว อันนี้ลูกเท่าไหร่ครับ4 บาทนะ
บัวหิมะ
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองเหลืองมาเหลือง
คนที่ได้สีเหลืองไป
เหลืองเหลือง เป็นไงไม่รู้
กรอบ กรอบแล้วก็ไม่หวานมาก
อังคาร
ถ้าเอาไปแช่เย็นนะอร่อย
ใช่ใช่
เนาะ
พูดได้
จ่ายตังก่อนครับ ซื้อนี้ไปด้วยเนี่ยซื้อนี้ไปโลนึงอ่ะ
โอเคได้
พุทราไปโลนึง
ไม่ใช่ลูกนึงเมื่อกี้หรอคะ
ลูกเอาหน้าเกลียดไปซื้อสักโลนึงไปฝากน้อง
A few moments later.
เฮ้ย สีเขียวครับเนี่ย ไม่ผมไม่ถามกรรมการนะผมมั่นใจ
เหลืองมันออกเหลืองๆนะ
มันยังออกเหลืองอีกเหรอ
แดงหรือเปล่า นี่แดงไหมครับแดงไหม
อันนี้ม่วงนะ
ม่วง
ม่วงม่วง ม่วงมันชื่อแดงแต่ว่ามันม่วง
หน้าดำน่ะหน้าดำสีดำดำมันจะลำกว่า
โอ้ดำเลยเนี่ยดำเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ชิมให้
โอ้โห เฮ้ย
อร่อย
อันนี้หวานแบบหวานมาก
อันนี้ก็หวาน
อันนี้อร่อยที่คุณชอบ
กินกันสองคนเหรอ
เอ้าอันนี้เขากินสีอะไรก็ได้แล้วมึงต้องกินสีแดงไง อันนี้มันม่วง
คงกินได้แต่หอมกระเทียมอะไรพวกนี้สินะ
อุ้ยอันนี้แบบหวานแบบ หวานจริง
น้ำหวานหอม
นี่
องุ่นมีกลิ่นไหม
มันมีแปรงฟันแล้ว
อ้าว
แตงโม
แตงโมสีอะไรครับ สีแดง
แต่ถ้าอย่างเงี้ยสีเขียว
เอาแตงโมผ่าแล้วลูกหนึ่ง
เนี่ย
ก็เนี่ย
อ้าวถ้าลูกนึงก็ถ้าเป็น
ถ้าเป็นลูกนึงก็เป็นเขียว
ก็ปาดสีเขียวให้หมดเลยแต่สีแดงเลย
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
โกง เออน่ะเออน่ะเอาชิ้นนั้นน่ะ ซื้อชิ้นนั้นได้ นี่
จะกินอันนี้
ห้ามกินเปลือกนะ
กูไม่กินอยู่แล้วเปลือกอ่ะ
คนอะไร
นี่โอ้ย
ทำ
เฮ้ยเลยเปล่าเลยไปเปลือกเปล่า
มึงบ้าหรือเปล่า ไม่นี่ต้องถุยออกนะ
ฮะ
ไม่กินไม่ได้นะ
เม็ดอนุญาตอ่ะ เพราะว่ามันจะได้ไปเติบโตในท้อง
เออคนแก่นะเขาชอบอ่ะจะกลืนเม็ดแม่แต่มันไปง่องในท้อง
มึงบูลลี่มึงบูลลี่มึงคนแก่มีคนมาว่ามึงแก่มึงก็ไม่ชอบหรอกมีคนมาว่ามึงแก่มึงก็ไม่ชอบหรอก
ใช่
พี่นุกรุงเจอขนมจีบครับ
ครับ
ที่จริงขนมจีบมันจะมีสีเขียวด้วยนะถ้าความเป็นจริงแล้วอะค่ะ
อ๋อแต่
มี เหลือง
พี่นุกรุงเจอขนมจีบแล้วเขินไหม
ไม่เขิน
โอ้
อันนี้ผม
ตรงนี้นะครับพิกัดพี่นุจะไม่บอกนะว่าเขาขายอยู่วัดหน้าวัดป่าตาลนะครับ
เดี๋ยว
อุ้ยแถมให้ด้วยครับ
อุ้ย
อยากกินขนมจีบ แบบนี้นะครับหรือใคร อยากโดนขนมจีบนะครับก็มาที่หน้าวัดป่าตาลนะครับวันพฤหัส
เขินเลย
แหมมึงบอกไม่เขิน
อันนี้น่าจะเป็นไส้หมู นะครับ
ใช่ไหมครับใช่ไส้หมูไหม ไม่จิ้มอะไรเหรอ
ไม่เป็นสีดำ อร่อย
ฮะ
ทำไมตัวจริงทำไมหล่อ
อ้าว
ผมเหรอครับ ในมือถือแก่
หน้าอ้วนนะเรื่องนี้ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องตัว
ทีมงานตัดต่อผมนั่นแหละทำไม่ดีครับ
อ้าว
อ้วน
ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยทีมงานตัดต่อ
แต่ตัวจริงเป็นไงครับ
รอ
เนี่ยพี่อ่ะ
อร่อยครับร้านนี้อร่อย
ร้านอร่อยมากครับร้านนี้จริงๆพวกผมดูดีนะ มันบางทีกล้องอะครับกล้องไม่ดีครับ
โอ้
บางทีแสงอะไรเขาไม่ค่อยดูกันครับ
ตัดต่อเนาะ
เนี่ยครับ จริงๆดีนะ เนี่ยแล้วนี่ดีไหมครับคนนี้ดีไหมฮะ
ดีครับเหมือนกันครับ
ดีเหมือนกัน
ดีเหมือน
ดีเหมือนกันไง
โอ้ย
แอคเลยแอคเลยเรา
ไม่น่า ไม่มาตัวเล็กอ่ะ
โอเคครับ
แอคเลย
แอคเลยครับ
เกลียดท่าวะ
นี่สัมภาษณ์เลยดีกว่า กาดวัวทำไมชื่อกาดวัวครับ
สมัยก่อนมันเป็นตลาดวัวแต่คนเอาของมาขาย
เขาตอนแรกเขาขายวัวกัน
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แต่นี้ไม่มีใครขายวัวแล้ว
แล้วเขาเอาของมาขาย
ยังมีครับ
มีน้อย
อาจจะมีเนื้อวัว
วัวนี่หมายถึงตัวเป็นๆนะ
อ๋อครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีขายแต่น้อยแล้ว
มันก็มีน้อยมันไม่ค่อยมีใครเลี้ยงละ
อ๋อ โอเคขอบคุณนะครับ
ได้100 กว่าปีแล้ว
นี่เราเดินตลาด100 ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ก็ค่อนของอายุพวกคุณแล้วนะ
ใช่เดินตั้งแต่สมัยเราเด็กๆ
ค่อนเลยเหรอวะ
ที่ตักน้ำกินครับอันนี้คุณตาทำเองเลยป่ะครับ โอ้20 บาททุกคน ที่ออฟฟิศเราไม่ค่อยมีช้อนเนาะอันละ7 บาท 3 อัน20 บาท แล้วนี่แก้วกาแฟป่ะเนี่ย
แก้วกาแฟ
กินเหล้าได้ไหมครับ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ไปเวนั้นตลอดเลยจริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะครับพี่นุ้งไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นผมเอาช้อนกับอันนี้ดีกว่า
กระโบย
เอาไว้ตักน้ำกินที่ออฟฟิศ
น้ำออฟฟิศเราใช้กด
ก็เนี่ยเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เดินตลาดกาดวัวต้นดู่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำ challenge ของแต่ละคนเสร็จเรียบร้อยสีแดง
สีแดง
สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับก็เราก็พาดูของแปลกๆนะครับถ้ารายการจ่ายตลาดเนี่ยก็ยังไม่มีชื่อรายการนะฮะจุดประสงค์ของรายการเนี่ยเราต้องการพาดูของแปลกๆหรือตลาดเก่าๆโบราณนะครับ
อันนี้มีมา100 ปีแล้ว
ใช่อย่างวันนี้มาเพิ่งรู้มันมี100 ปีแล้วนะ
ใช่
เริ่มจากการขายวัวอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอา challenge เข้ามาเล่นสนุกๆเพื่อให้รายการมันสนุกขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำชื่อรายการมาได้ถ้าใครได้เลือกให้เป็นเจ้าของชื่อรายการเนี่ยเราจะมีพิเศษเลยให้เสื้อจากคลาสสิคนุ1ตัว
ใช่แล้ว ว่าครับ
ให้พี่เติ้ลหอมแก้มอีกทีนึง
อืม
เฮ้ยเอาไหมเขาจะไม่เอาตรงนี้หรือเปล่า เอาละครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ สมาชิก VIP นะครับนี่สำคัญมากพวกคุณแบบสนับสนุนด้วยเงินเข้ามาเป็นกำลังใจเราแล้วมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณ
พี่ ใช่ครับ
Super Thanks นะฮะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนเลยใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิก VIP หรือ Super Thanks นะครับกดไลค์ให้เรานะครับไลค์เนี่ยคนละ1ครั้งครับถ้าคุณดูแล้วคุณชอบคุณกดไลค์ให้เรานิดนึงอาจจะไม่สมัคร VIP ก็ได้เพราะว่าถ้าไลค์เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยถูกแนะนำเยอะขึ้น นะครับแล้วเราก็จะมีวิวเยอะขึ้นเราจะมีกำลังใจทำคลิปเยอะขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับแนะนำตลาดกันเข้ามาได้ตลาดไหนแปลกๆจังหวัดอะไรเดี๋ยวเจอพวกเราแน่นะครับแม่ค้าคนไหนมีลูกสาวทักได้ นะครับ
ลูกสาวที่แบบโตแล้วหน่อย
ลูกสาว ทักได้
ก็เมื่อกี้22ก็ได้อยู่
ได้เกิน20ขึ้นไปดีกว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ